สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องวันนี้ครับผมเองบาวาที่ภาพพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาเปิดราคาควายนาคอกครับพี่น้องนะครับมื้อนี้อยู่ที่ นาวาฟาร์มนะครับผมอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับนะครับน้องอันครับพี่น้องนะครับอันนาวาฟาร์มนะครับแต่พี่น้องก็ติดตามทางเฟซบุ๊กก็จะรู้จักกันดีนะครับมื้อนี้มีควายแม่ทองแล้วก็แม่ลูกงามๆครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ผู้ อยากจะได้ควายไปเลี้ยงนะครับติดตามเรื่องเล่าในคลิปนี้นะพี่น้องมื้อนี้มีแต่ที่เด็ดครับพี่น้องไผมัก อ่านะครับสายเจ้าสั้นครับพี่น้องมีให้พี่น้องเฮา ได้เอาไปพัฒนาแน่นอนนะครับติดทองเรียบร้อยนะครับกับมีนะครับรุ่นซื้อสองได้สามกับมีครับพี่น้องเดี๋ยวไปทักทายกับเจ้าของหอบจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอามีจากโตครับมื้อนี้น้องอัน
มีอยู่สามแม่ท้องแล้วก็แม่ลูกโคมหนึ่งครับ
สามแม่ทองกับอีกหนึ่งแม่ลูกคมหนึ่งครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผม เอาที่อยู่ของฟาร์มอยู่บ้านไหนก็ครับ
อยู่ฟาร์มอยู่บ้านธนบุรีครับ
ครับผม
ตำบลพลงาม
ครับ
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมเอาเบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดห้าแปด
แปดห้าแปด
สองห้าสี่หกครับ
สองห้าสี่หกนะครับอีกเบอร์หนึ่งละครับ
อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองห้าแปดสาม
สองห้าแปดสาม
หกแปดแปดครับ
หกแปดแปด add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะครับพี่น้องนะครับผม
ครับผม
add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์สำหรับผู้สนใจ Facebook กับอันนาวาฟาร์มนะครับเนาะ
แมนครับ
Facebook เดี๋ยวผมคืนให้ครับพี่น้องนะครับแม่ที่แรกเป็นแม่ทองเนี่ยน้องอันเนาะ
แม่ท้องครับสูงร้อยสี่สิบครับ
เอาแม่ แม่ทองสูงร้อยสี่สิบครับพี่น้อง นะครับติดทอง ทองที่ไหนครับผม
ท้องที่สามในท้องครับท้อง
ทองที่สามค่าทองนะครับพี่น้องนะครับสาม
สร้างอุดรเก้าเดือนครับ
อ่าสามค่าทองสร้างอุดรครับพี่น้องสามค่าทองสร้างอุดร นะครับจักเดือนแล้วครับ
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนนะครับตัวนี้จะคลอดแล้วครับพี่น้องทองสร้างอุดรใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องผสมเดือนพฤษภาครับพี่น้องวันที่สี่พฤษภาหกหาครับพี่น้อง สร้างอุดรนะครับ เอาเป็นลูกที่ไหนค่าทองครับ
ลูกที่สามครับ
สามค่าทองครับพี่น้องสร้างอุดรใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องตรวจทองเรียบร้อยคลอดอีกสองเดือนเนาะ
ครับผม แมนครับ
นะครับอีกสองเดือน
ประกันท้องประกันตำนี้ครับ
เอาประกันทองประกันไม่มีตำหนินะครับส่วนสูงหนึ่งร้อย
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบครับพี่น้องนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเบื้องหนาวงเขาจักน้อยครับพี่น้อง นะครับ เอาเบื้องหน้าตาวงเขาเชื่องดีนะครับเบื้องกีบเล็บอกไหลหนาจักน้อยนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนครับพี่น้อง
เชื่องครับ ครับ
นะครับ เอาตัวนี้ เปิดแรกแขกหมานมาเอาควายทองเก้าเดือนครับพี่น้องนะครับไปเลี้ยงครับพี่น้องทองสร้างอุดรสูงร้อยสี่สิบด้วยครับพี่น้อง หลายไปนะครับน้องอันโตแรกเปิดไว้ที่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นต่อรองได้ครับพี่น้องแม่นี่หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นบาท
ครับผม
ท้องช้างอุดร เป็นท้องที่สาม
ครับ
นะครับผมสูงร้อยสี่สิบครับพี่น้องตำหนิไม่มีรับประกันนะครับส่งฟรีกี่กิโลครับ
ส่งฟรีร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยโลนะครับ
ครับผม
ไก่ก็นั่นก็จังพูดจาพูดคุยกันได้
คุยกันครับ ครับผม
นะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งตัวที่สองครับพี่น้องนะครับมีอีกหลายตัวพี่น้องให้ได้เบิ้งนะครับเบิ้งจนจุใจผู้กำลังหาควายไปเลี้ยงครับพี่น้องพันธุกรรมดีทุกตัวนะพี่น้องอยู่นี่นะครับใส่แต่พอเด็ดๆเลยครับพี่น้องเดี๋ยวได้ไปเบิ้งเบิ้งตัวต่อไปนะครับผมมักแม่ลูกเดี๋ยวกับพามาเบิ้งนะครับรุ่นซื้ออ่าสองรุ่นสามนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผมอ่าตัวที่สองครับพี่น้องนะครับตัวที่สองตัวนี้ก็เป็นควายแม่ท้องนี่น้อง
แมนครับ
อ่าตัวนี้ก็ควายแม่ท้องครับพี่น้องนะครับผมเอาที่หน้าว่าฟาร์มครับพี่น้องมื้อนี้แม่ท้องตัวที่สองนะครับผมตัวนี้นะครับโค้งสร้างหนาอ้างดีครับพี่น้องท้องได้จักเดือนแล้วครับอันนี้
ตัวนี้ท้องเก้าเดือนจะสิบเดือนแล้วครับ
อ่าเก้าจะสิบเดือนนะครับเป็นลูกตัวที่
ตัวที่สองในท้องครับ
ตัวที่สองในท้องครับพี่น้องอันนี้ก็ท้องพอเดียวกันเนาะ
ครับผมท้องสร้างอุดรเนือนครับ
สร้างอุดรครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ก็ท้องสร้างอุดรคือกันตรวจท้องเรียบร้อยใบหลอดครบครับพี่น้องหลอดสีม่วงนะครับผสมวันที่สิบสี่เมษายนหกห้าตรวจท้องเรียบร้อยนะครับจะเดือนก่อนครับ
จะเข้าสิบเดือนแล้วครับ
อ่าจะเข้าสิบเดือนครับพี่น้องมาเอาควายทองนะครับไปรุ่นกินน้องเบิ้งโตลูกเพิ่นงามๆครับพี่น้องสร้างอุดรนะครับบ่ต้องเลี้ยงโดนครับพี่น้องผมบอกเลยว่าตั้งแต่แม่แรกเก้าเดือนแม่นี่ก็สิบเดือนจะเข้าสิบเอ็ดเดือนครับพี่น้องตัวนี้ส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบเพื่อนครับ
ร้อยสี่สิบคือกันครับพี่น้องมักแม่แรกหรือมักแม่สองตัวนี้เป็นทองที่
สองครับ
สองครับพี่น้องตัวแรกทองสามเนาะ
ครับ
นะครับราคาแม่นี่เปิดไปแล้วไปได้ครับ
ตัวนี้เปิดไว้แสนสามหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นกับอีกห้าพันตัวแรกเปิดไปเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
แสนหนึ่งหมื่นครับ
แสนหนึ่งหมื่นครับพี่น้องต่างกันสองหมื่นครับพี่น้องแต่ตัวนี้ได้ทองสอง
ตัวนี้ใจ ใจลูกงามครับเห็นลูกเป็นตัวแรกครับ
เอาตัวนี้ เดี๋ยวผมให้เบิ้งหน้าเขาเพิ่นจักน้อยครับพี่น้องเอาเบิ้งภาพมุมกว้างมุมไกลแล้วเฮากับมาเบิ้งหน้าเบิ้งเขาเพิ่นจักน้อยนะครับเอาเอาเบิ้งอ่องครับพี่น้องให้เบิ้งชัดเจนคราวนี้ก็ไปเบิ้งเบิ้งใบหูครับพี่น้องนะครับผมเอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องผมพยายามแผ่นกล้องให้ได้เบิ้งนะครับผมชัดเจนที่สุดแล้วครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจอยากได้พันธุกรรมดีๆแบบนี้สร้างอุดรครับพี่น้องในท้องคลอดน่าจะว่าเกินเดือนหน้าเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมเอาหนึ่งแสนกับอีกสามหมื่นบาทต่อรองได้นะครับโทรมาได้เลยครับพี่น้องเบอร์ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า แปด สอง ห้า สี่ หกนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า แปด สาม หก แปด แปด สองเบอร์ add ไลน์มาได้นะครับผมหรือ Facebook นะครับอันนาวาฟาร์มนะครับภาษาไทยครับพี่น้องนะผมคือรายละเอียดให้เดี๋ยวเบิ้งตัวตัวตัวที่สามครับพี่น้องบัดนี้ใหญ่คือกันครับตัวที่สามเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผมเมื่อกี้เบิ้งแม่ทองไปสองตัวครับพี่น้องเดี๋ยวสลับมาเบิ้งแม่ลูกเล็กน้อยครับพี่น้อง นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับแม่ลูกนะครับพี่น้องลูกเป็นลูกตัวเมียนะน้องอันเนาะ
แม่นครับลูกตัวเมียครับ
อ่าลูกตัวเมียครับพี่น้อง ได้จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกได้หนึ่งเดือนสิบมือครับ
หนึ่งเดือนกับอีกสิบมือครับพี่น้องเอา นะครับลูกตัวเมียลูกตัวที่ใดเพิ่นครับ
ลูกตัวแรกครับ
ลูกแรกเลยครับพี่น้องนะครับลูกตัวเมียเป็นลูกตัวแรกนะครับลูกสาวพ่อใดครับนี่
ลูกมังกรขาวครับ
เอาตัวนี้ลูกมังกรขาวใบหลอดครบนะครับเนาะ
ลูกมังกรขาวได้เดือนสิบมือ
หนึ่งเดือนกับอีกสิบวันครับพี่น้องมังกรขาวนะครับ ใบหลอดครบครับพี่น้องมังกรขาวนะครับ
แม่ก็ แม่ก็ผสมแล้วครับ
เอาแม่กระทับแล้วนะครับเนาะ
ครับผมทับได้สิบมือ
นะครับ แม่ได้จักมือครับผมทับไว้
ทับได้สิบมือครับ
ทับได้สิบมือครับพี่น้องใส่พอได้ครับ
เจ้าสั้นครับ
ใส่เจ้าสั้นครับพี่น้องนะครับพันธุกรรมเจ้าสั้นซึ่งพอนี่ผมก็มักครับพี่น้องนะครับถามว่าผมมักนะครับพอได้ให้ลูกผมตามเบื้องหลายตัวครับลูกเจ้าสั้น นะครับไปรุ่นเอาครับพี่น้องนะครับใบหลอดครบผสมวันที่สิบแปดมกราคมหกห้าครับพี่น้องเจ้าสั้น นะครับพันธุกรรมควายยักษ์จากสอสมัยฟาร์มครับพี่น้อง นะครับซื้อสองรุ่นสามนะครับผม เอาลูกสาวมั่งกรขาวนะครับกับแม่เพิ่น ขั้นติดทองอีกเป็นทองที่
ตอนที่สองครับ
ทองที่สองนะครับเนาะ เอานะครับแม่ส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไรครับผม
ร้อยสามสิบเก้าครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าด้วยครับพี่น้องส่วนสูง นะครับแม่สูงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าตำนี้มีจะมองว่าครับ
ประกันตำนี้ครับบ่มีครับ
ประกันว่ามีตำนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอานะครับเบื้องหน้า แม่เพิ่นจักหน่อยถือว่าให้ลูกเด็ดอยู่ครับพี่น้องให้ลูกหนาดีอยู่นะครับเอาเบิ้ง เล็บมุ่งเขาจักหน่อยนะครับ เอาเบิ้งขวัญ นะครับ ไหลดีครับพี่น้องลูกก็
นั่นนะ
หน้าตา นะครับหน้าสวยครับพี่น้องนะครับเนื้อหนังแข็งขาดี นะครับเรากระไทยงามครับลูกตัวดีด้วยครับพี่น้องนะครับไทยใหญ่นะครับเบิ้งนะครับ
ลูกเก่งครับ ลูกเก่งครับ
ลูก ถ่ายดีคอก็ดีครับพี่น้อง
แม่ก็เง่า
เอา นะครับซื้อสองรุ่นสามบาทนี้ฟังราคานะครับบาทที่นี่คู่แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้ที่
แม่นี่เปิดไว้แสนสองหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้องซื้อสองรุ่นสามนะครับพี่น้องแม่ทับเจ้าสั้นวันที่สิบแปดมกรานะครับลูกสาวอยู่น้ำแม่นี่เป็นลูกของมังกรขาวครับพี่น้อง
ครับผม ลูกแรกครับ
นะครับผมลูกแรก นะครับสนใจก็ทักทายมาได้แม่ก็ร้อยเท่าไรครับส่วนสูง
ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้านะครับเอา มักแม่ลูกก็ต้องเป็นคู่นี้แหละพี่น้องเด็ดเด็ดที่หน้าว่าฟาร์มนะครับผมเอาควายงามพันธุกรรมดีราคา
ลูก แข้งขาไงครับ
นะครับผมจับต้องได้แน่นอนครับพี่น้องนะครับเบิ้ง
แข้งขากันไง
แข้งขาดีครับพี่น้องใหญ่ดีนะครับ
ข้อก็ดี
เนี่ย ข้อก็ดีวงเขาก็เปิดเนาะ
ครับเขาไงครับค้นเขาไงเลยครับ
นะครับ เขาใหญ่นะครับ อัตลักษณ์มาชัดเจนอ่องใหญ่ครับพี่น้องสองอ่องใหญ่ๆเลย
ขวนดีครับ
นะครับ
ขวนสองทางสอง
ทู่หน้าทู่หลังดีเบิดครับพี่น้องควายหน่อยตัวนี้นะครับมังกรขาวถือว่าโอ้ให้ลูกดีอยู่ครับพี่น้องแม่นี่
งานครับ
งามอยู่ครับให้ลูกงามดีนะครับเอาหนึ่งแสนเท่าไรครับราคา
หนึ่งแสนสองสองหมื่นห้าพันครับ
แสนสองหมื่นห้าพันราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
ต่อรองได้อีกครับ
นะครับทุกตัวห้องไว้เพื่อต่อการขนส่งกับบ่ต้องห่วงครับมีรถส่งให้ถึงบ้านแน่นอนไกลๆคุยกันครับพี่น้องส่งถึงหน้าคอกแน่นอนนะครับเดี๋ยวตัวสุดท้ายมีแม่ทองนะครับเนาะ
แม่นครับไม่มีทองครับ
อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ทองน้ำกันครับผม เอาครับผมมาเบิ้งตัวสุดท้ายครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นนางเอกแล้วก็เป็น นะครับสำหรับผู้มักใส่ใหญ่ครับพี่น้องแล้วก็อัตลักษณ์ชัดเจน ลำใหญ่ลำยาวตรงแม่นี่ครับพี่น้องงามอีหลีครับพี่น้องถ้าได้ไม่เห็นตัวจริงผมบอกเลยว่านะครับถือว่าเป็นควายที่สมบูรณ์แบบไล่ตั้งแต่หัวจรดหางครับพี่น้องเบื้องแต่หางนะครับผมผัวหางลามลึกดีนะครับถ่ายใหญ่นะครับผมลำโตยาว แล้วก็อ้างลึกพร้อมแล้วก็ขันเป็นบอกภาษาง่วก็คือเอิ้นลำโต smooth ดีนะครับสมส่วนทั้งหน้ากลางท้ายครับพี่น้องแล้วก็ขาหน้าขาหลังครับพี่น้องนะครับเบิ้งถือว่าเป็นเกรดแม่บอกอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเท่าไรครับ
ร้อยสี่สิบสี่ครับ
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับซึ่งเป็นถือว่า
ครับ
หลักร้อยสี่สิบบวกมันเท่ากับหายากอยู่พอสมควรร้อยสี่สิบสี่ถือว่าอยู่ใน
แม่นครับ
rate ที่ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ชั้นดีเลยครับพี่น้องอ่องข้อแตกปีกผีเสื้อบักใหญ่เลยพี่น้อง โกบอกเผาใหญ่ถูขาถุงเข่าขาวนะครับผมเอาตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผม เอาถุงน่องขาวครับพี่น้องนะครับอ่องใหญ่ๆเลย ท้องจักเดือนแล้วบัดนี้
ท้องเก้าเดือนครับ
ท้องเก้าเดือนอีกครับพี่น้อง
ครับผม
หาไซใดครับพี่น้องควายทองเก้าเดือนมาเปิดแบงนะครับผมสองตัวแรกกับเก้ากับสิบเอ็ดเดือนอ่านะครับกับสิบเดือนนะครับตัวนี้ท้องเก้าเดือนแล้วก็ ลูกอยู่ในท้องเพิ่นก็คือเจ้า
เบิ่มจูเนียร์
เบิ้มจูเนียร์ครับพี่น้องนะครับเบิ้มจูเนียร์นะครับพ่อแกนแชมป์นะครับแม่กับแกนแชมป์หมดเลยนะเจ้าเบิ้มจูเนียร์นะครับเป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับพี่น้องอ่านะครับ ตัวนี้นะครับในท้องเพิ่นตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
ครับผมประกันท้องตัว
เอามีหลอดด้วยครับพี่น้องครบนะครับผมผสมวันที่สี่พฤษภาหกห้าครับพี่น้อง ตรวจเรียบร้อยนะครับแมวงามมังสีแล้วผมขอเบื้องหน้าตรงเพิ่นจังน้อยนะครับ
เขาไงครับ
เอาให้เบื้องหน้าตรงนะครับโอ้แต้มใหญ่ครับพี่น้อง นะครับวงเขางามดีนะครับ
เขาก็ไง
อ้างดีลำโต smooth อีกครบนะครับเอาฟังราคานะครับบาทนี้แม่นี่ขั้นพี่น้องมักอยากได้ไปรุ่นนะครับได้ทองเพิ่นทองที่ไหนครับ
ท้องที่สองครับ
ทองที่สองด้วยครับพี่น้องเอาฟังราคาจังน้อยนะครับน้องอันเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สองแสนแปดหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับ
สองแสนแปดหมื่นห้าพันต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องแม่นี่
ครับผม
นะครับตรวจทองมีคลิปนะเศร้าเรียบร้อยไผบ่แน่ใจตรวจซ้ำกันเลยน้องอันเนาะ
แม่นครับ
นะครับเบิ้งทางถ่ายจังน้อยครับพี่น้องนะครับ
หางเงาลาม
อุ้ยหางยาวลามลึกครับพี่น้องเบิ้งนะครับ กระดูกหลังจะใหญ่นะครับผมลำโตยาว นะครับสมมุติดีแม่นี่ นะครับก็ถือว่าเป็น เกรดแม่บอกแม่พันธุ์ชั้นดีเลยแหละครับพี่น้องนะครับเบื้องหน้าตรงกันจักหน่อย
งานครับ หายากครับเกียรติ
นะครับสองแสนเท่าไดครับน้องอัน
สองแสนแปดหมื่นห้าพันครับ
สองแสนแปดหมื่นห้าพันก็เข้ามากก็อยู่ติดกับแม่น้ำเปล่าเลยครับพี่น้องนะครับอยู่ติดกับน้ำเปล่านะครับกับเพิ่นก็มาเฮ็ดฟาร์มควายอยู่ไฮอยู่หน้าครับพี่น้องบรรยากาศดีดีครับพี่น้องมาเยี่ยมที่นาวาฟาร์มไผที่เคยมาจะรู้ดีนะครับบรรยากาศดี
งานครับ
นะครับมีสวนหญ้าอยู่จังไรครับ
สิบสองไรครับ
ปลูกหญ้าแพงกอล่าสิบสองไร่ครับพี่น้องจะถามว่ามีพ่อให้ง่วยควายกินว่าพ่ออยู่ครับแต่ว่าขายก็ถือว่าพ่อหุ่นละเพราะว่า
ครับมาพ่อขาย
นะครับช่วงแรกนะครับผมสังเกตเบื้องนะครับแปลงหญ้าของน้องอันครับพี่น้องสิบสองไร่ด้วยครับพี่น้องแพงโกลาล้วนๆเลยเพื่อสนใจก็มาจับมาจองไว้ครับพี่น้องแต่ตอนนี้ก็จองกันยาวอยู่คิวพอสมควร
ครับ
ขนาดผมเองอยากได้ก็ยังบ่พ่อครับพี่น้องหญ้านะครับสนใจก็มีหญ้าแพงโกลาอยู่ครับพี่น้องกับพ่อให้ได้ควายกินแล้วก็พ่อได้แบ่งพี่น้องไปเฮ็ดท่อนพันธุ์นะครับผมช่วงหนาแล้ง นะครับเบอร์โทรของน้องอันด้วยครับพี่น้องท้ายคลิปฝากไว้ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า แปด สอง ห้า สี่ หกนะครับอีกเบอร์หนึ่งกับศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า แปด สาม หก แปด แปดครับพี่น้องแอดไลน์ได้ที่สองเบอร์ Facebook กับอันนาวาฟาร์มครับพี่น้องสำหรับเบอร์นี้บ่ว่าจะเป็นแม่ทองทั้งสามแม่ครับพี่น้องแล้วก็แม่ลูกทุกโตตรวจทองเรียบร้อยรับประกันไม่มีตำหนิครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจอยากจะได้แม่บอกแม่พันธุ์ก็ทักทายมาที่นาวาฟาร์มได้เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ผมมาว่าที่มาเป็นสื่อกลางก็ถือว่าได้รับเกียรตินะครับผมได้มาเป็นสื่อกลางพี่น้องผู้ชื่นชอบในการเลี้ยงควายอนุรักษ์ควายพัฒนาสายพันธุ์ควายไทยครับพี่น้องให้อยู่คูสัวลูกสัวหลานนะครับผู้เลี้ยงไว้ก็เป็นบุญนะครับให้ได้เหลือพันธุกรรมไว้ให้บ้านเฮาผู้เลี้ยงหลายก็พ่อได้เป็นอ่านะครับแม่บอกแม่พันธุ์นะขยายพันธุ์ไปเป็นควายเนื้อในเชิงอุตสาหกรรมเนื้อบ้านเฮาส่งออกต่างประเทศก็ได้ครับพี่น้องนะครับมีบอกใบพันธุ์ที่ดีก็ถือว่าเป็นต้นน้ำ ต้นน้ำดีนะครับปลายน้ำก็ดีไปน้ำครับพี่น้องนะครับผมก็ตามราคาแม่บอกแม่พันธุ์สำหรับวันนี้ผมก็ จากลาพี่น้องไปสำนีขอบคุณทุกการติดตามนะครับพี่น้องขอบคุณน้องอาร์นะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม